เดี๋ยวนี้ห่านอยู่ฟาร์มเฮานี่มีจักตัวครับ
นี่เกือบสี่ร้อยครับ
ปาดสี่ร้อยตัว
ครับผมมีสามร้อยกว่าเกือบสี่
เขาไปหากวนซื้ออยู่แถวชาวบ้านแถวร้อยเอ็ดเฮาเนี่ย
แม่นครับซื้อทั่วอีสานครับแม่น
ทั่วอีสานหรือเปล่า
ครับผม
ผู้ใดมีห่านนี่ก็คือติดต่อเลย
แม่นครับติดต่อมาเลยครับผม
เขาไปซื้อฮอดมองฮอดบ้านเลย
ฮอดบ้านครับ
โอ้สุดยอดเลยนะครับ
ครับ
เขาไปรับซื้อเป็นกิโล
แม่นครับซื้อเป็นกิโล
สิเป็นห่านสวยงามห่านหัวสิงห่านโทเหล่าตุลุดนี่ยังกระซามเขาจับเป็นกิโลหมดเลย
ได้หมดครับแม่นซื้อเป็นกิโลหมดเลย
นี่จุดจบคือมันอยู่นี่เลย
แม่นครับก็คือประมาณที่เห็นนี่ครับแม่นมีกิโลหมดครับ
เขาเคยมีห่านสูงสุดจากตัวนี่เนาะ
เกือบพันตัวครับ
ปาดถูก
ครับเกือบพันตัว
เกือบพันตัวเต็มพื้นที่นี้เลยเนี่ย
ครับเต็มนะ
โอ้แต่ว่าเขาก็ซื้อแล้วมันก็ออกหมด
ครับก็ขายไปเพิ่งต้นปีเพิ่งขายไปสี่ร้อยก็ตัวครับ
ซื้อแล้วก็ตัว
ครับผม
โอ้แสดงว่ามันก็ได้มากใครไปเรื่อยๆ
แม่นครับก็แล้วแต่มีลูกค้ามาสั่งเขาทีละสองร้อยตัวสามร้อยตัวครับเขาก็จัดส่งให้เพิ่น
โอ้สั่งทีละสามร้อยตัว
มีครับสามร้อยสี่ร้อยก็มี
แสดงว่าของเขานี่ออกตลอด
ออกตลอดครับ
สวัสดีครับคุณน้องครับผม
ครับสวัสดีครับพี่ครับ
แนะนำตัวนะครับ
ครับผมเอ่อซื้อมอดครับผม
น้องมอสเนาะ
ครับมอดอะ
ตอนนี้น้องมอสให้อย่างอยู่ครับผม
ตอนนี้ก็เลี้ยงห่านได้
เลี้ยงห่าน
แมนครับ
เป็นจังไดมาจังไดครับก็ได้มาเลี้ยงห่านเนี่ยครับน้องมอส
จุดเริ่มต้นมาก็คือผมที่แรกอะผมเอาเป็ดไปขายยังมองคนรับซื้อเป็ดนะครับบ้านนี้คนซื้อเป็ดเนี่ยเพิ่นมีห่านอยู่ประมาณสิบกว่าตัวนี่ละ
ครับ
ครับเพิ่นเลยนะว่าคือบอกห่านไปเลี้ยงแน่ประมาณนี้ครับแม่น
ครับ
ผมตอนแรกตอบว่าบ่บ่อยากเลี้ยงน้องมันอยากไล่มันห้องแห้งสินะ
ครับ
เลยมานอนชิดเบิ้งพอชิดเบิ้งแล้วก็เลยจังไดดีกับห่าน ได้ตัดสินใจไปซื้อน้ำเพิ่นมาสิครับแม่นแล้วค่อยมาหาตลาดครับแม่น
อืม โดนบ่ก็จะได้ตลาดในการห่านเนี่ย
ผมหา ขึ้นเดียวครับ
หาหาตลาดขึ้นเดียว
ครับแมนขึ้นเดียวผมก็ได้เบอร์โทรกันมันติดต่อกัน
เขาเจ้ารับซื้อเลย
ก็คุยกันไปก่อนครับ
ครับ
ครับคุยกันไปก่อนก็มันสักสองอาทิตย์มั้งครับเขาที่ค่อยได้มาของผมครับ
อืมบัดนี้เขาก็เลยไปหาซื้อทัวร์เลยมันเถอะ
แม่นครับมาสวย
เขาไปไกลบันไดนี่จังไอในการซื้อทีหนึ่งไปหารับซื้อห่านเนี่ย
ๆรอบแรกก็อยู่เฉพาะร้อยเอ็ดเท่านี้ครับแม่นครับท่านได้ออกต่างจังหวัด
อืม หมองเขาอยู่นี่หมองไหนครับ
อยู่บ้านหนองคูบอนครับ
ครับ
ตำบลโคกรามอำเภอจตุครับจังหวัดร้อยเอ็ด
พอเขาได้ขายล็อตแรกเราเป็นยังไงรู้สึกไงครับ
รู้สึกว่าตอบโจทย์ดีครับพี่
ตอบโจทย์ดี
<laughs> ครับแมน
จัดเลยบ่านี่
จัดเลยครับ
ตั้งแต่มื้อนั้นฮอดมื้อนี้ใส่ระยะเวลามาจากเดือนจากปีแล้วครับ
เกือบสองปีแล้วพี่
เกือบสองปีแล้ว
แมนครับ
ที่เขาหารับซื้อห่าน
แมนครับ
แล้วก็เขาก็เลี้ยงพร้อมมันบ่
ก็เลี้ยงพร้อมครับเขาก็คัดไว้ซุ่มไหนจะเลี้ยงเขาก็เลี้ยง
ครับ
ซุ่มไหนจะขายเขาก็ขายนั่นนี่ครับ
เขาฟักอ่าไข่เองหรือว่าเขาใส่ตู้ครับนี่
วันนี้ก็ผมใส่ตู้ครับ
ใส่ตู้
แมนครับ
รอบหนึ่งเขาได้ลูกห่านหลายมาได้ครับ
รอบที่แล้วได้พันต้นๆครับพันก็ตัว
ปาดพันกว่าตัว
พันสองพันสามครับประมาณนี้ครับ
บัดนี้รอบหน้าของปีนี้กะกาว่าจะได้จักตัวครับ
รอบนี้แม่พันหน่อยแล้วก็เก่ากะสิบ่ ลักหาหกร้อยแล้วครับรอบนี้ <laughs> บ่น่าหลายครับแมนว่าลดแต่ม้วนลงหลายครับ
หาหกร้อยตัว เขา คิดตอนนี้เขาสิจำหน่ายที่ตัวละเจ้าบาทครับ
มันก็เริ่มต้นที่ตัวร้อยห้าสิบบาทครับ
ตัวละร้อยห้าสิบบาท
แมนครับตัวเริ่มต้น
ถ้าผู้ใดอยากได้ก็คือติดต่อมาเลย
ครับผม
มี
มีครับ
โอ้ ตลาดเฮาก็มีออกตลอดเรื่อยๆนะครับ
ตลาดมันจะเป็นฤดูครับ
เป็นฤดู
แต่คือผมเนี่ยรับซื้อตลอด
แล้วเฮาก็เอามาพักไว้อยู่เสีย
แม่นครับมาพักไป
หัวอาหารเขานี่แนวกินแนวอยู่เขานี่เปลืองว่าคุณน้องห่านได้หลายตัวปะนี่
คือมือละเจ็ดร้อยถึงแปดร้อยครับ
ป๊าด <laughs> เจ็ดถึงแปดร้อย
ครับ
ผลตอบแทนกะคุ้มค่า
มันก็เพราะเพราะอยู่ได้ครับพี่
พออยู่ได้เลย
ครับ
สามร้อยตัวบ่ครับตอนนี้
นี่เกือบสี่ร้อยครับ
เกือบสี่ร้อยตัว
ครับเกือบ
เขานี่เคย มีห่านหลายสุดเลยจักตัวคุณน้อง
เกือบพันตัวพี่
ป๊าด
ครับเกือบพันตัว
เกือบพันตัว
ครับ
เขาเจ้าซื้อไปนี่เอาไปเฮ็ดอีหยังเมนูใดจังได
มันมีหลายประเภทกับคนซื้อครับซื้อไปเลี้ยงก็มีซื้อไปประกอบอาหารก็มีครับหลายอย่าง
อืม
ครับแมน
ห่านนี่เลี้ยงยากบ่ครับคุณน้อง
ตามผมเลี้ยงมาก็บ่ยากครับห่านเลี้ยงง่ายโรคโรคก็น้อยก็มู
บ่มีโรค
มีอยู่ครับแต่น้อยก็มู
มาทนพร้อมเนาะ
ครับทนครับ
อืมไอ้ตั้งแต่เฮาเริ่มเลี้ยงมาสองปีนี้มีประสบปัญหาอหย่างบ่ครับผม
ครับ มีประสบปัญหาคือหมาครับ
หมา
แมนครับหมา
ตัวการใหญ่เลยล่ะ
ตัวการนี้นะครับแมน
โดนไปเท่าไหร่ครับ
โดนไปร่วมๆแล้วก็ร่วมหลายๆรอบเนาะก็อยู่เจ็ดสิบตัวได้ครับ
เจ็ดสิบตัว
ครับเจ็ดสิบแปดสิบได้ครับ
โอ้ยแต่เสียใจเนาะ
ครับ
<laughs>
แต่รอบล่าสุดบางหันถือกันไปเกือบห้าสิบตัว
ขาอ่อนเลย
ครับ
คนนี่คือสิบ่ค่อยมีมานั่นเนาะเขาอยู่ถงอยู่ทาปานนี้มันหายไปเขาหูจักว่าเอา
ผมนับนะครับ
นับ
ครับแมนมันก็นับมึงมันก็ครบอยู่ครับมันก็บ่เสียเกีย
เฮ็ดจังได๋จังค่อยนับถึกฮอดสามร้อยกว่าตัว
ผมนับสี
อ๋อนับสี
ครับแมนนับสีก่อน
อื
ครับมันจะอยู่ห่างไผอยู่แล้วมันมันจะอยู่จากว่านิ่งของมันอยู่ครับแมนนับเป็นสีก่อน
ม ทางบ้านก็จะว่าเขาแปลกว่าเขาหารับซื้อห่านนี่
แปลกครับ ทางบ้านเราไม่เคยเห็น เห็นแต่เขาว่าซื้อเป็ดซื้อไก่
เออมันเพิ่นนี่มาซื้อห่านมันสิไหวบ่ติ
ครับ มาแปลกๆ
ยามเขาไปหาลูกค้านี่เขาจังได๋จังฮู้ว่าหม่องหันเลี้ยงห่านหม่องนี้เพิ่นเลี้ยงจังซี่
ผมก็ถามเอาน้ำชาวบ้านครับ
ไปเจาะตลาดคือเขาไปหาถามเอาเลย
แม่นครับถามหมดเลยครับ
ว่าหม่องใดเขาเจ้าเลี้ยงห่านจังซี่
แม่นแม่นครับ
เขาก็บอกไปที่นั่นที่นี่
แม่นครับ
โอ้สุดยอดครับ
ครับ
บ้านนี้ออกช่องบ่าวแมนวิถีเกษตรแล้วรับรองเดี๋ยวจะมีคนโทรให้ไปเอาห่านแท้
ครับผม ครับ
เขามีเพิ่งไปรับซื้อแล้วก็พันลูกห่านขายถ้าผู้ใดอยากสร้างเป็นอาชีพก็คือเอาห่านเขาไปเลี้ยงถ้าเลี้ยงก็คืออยากเอามาขายเขาเขาก็ซื้อ
ครับ ครับรับซื้อครับ
เขาซื้อเป็นแบบไหนครับ
ซื้อเป็นกิโลครับ
เป็นกิโล
ครับ
กิโลละแพงป่ะครับเนี่ย
มันก็ขึ้นอยู่กับฤดูกาลครับ
ขึ้นอยู่กับฤดูกาลแต่ละอ่าปีมันบ่คือกัน
แม่นครับ แม่นครับ
แต่ละรอบมันบ่คือกัน
แม่นครับหันฤดูคนดีเขายังไม่ต้องการกับซื้อถือแน่ครับแม่นหันมาช่วงนี้ก็จะเริ่ม ไปปลายปีเริ่มซื้อแพงแน่ครับ
ช่วงเขากินห่านกันได้หลายนี่
แม่นแม่นครับ
โอ้โหสุดยอดดีครับนี่เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับช่องบ่แม่นวิถีเกษตรกับพาท่านผู้ชมนะครับมาเบิ่งว่าเออมีอาชีพรับซื้อห่านนี่อยู่ที่ร้อยเอ็ดพร้อมบ้านผมอีกต่างหากนะครับ <laughs> ถ้าผู้ใดมีห่านก็อยากมาขายให้คุณน้องเขากะคุณน้องขอเบอร์เลยเบอร์โทรครับผม
เบอร์ศูนย์แปดเก้าครับเก้าสองแปดเจ็ดสามเก้าสามครับ
อ่ะหรือว่าอยากมาขอเยี่ยมชมแบงพ่อแม่พันธุ์ห่านอยู่นี่ก็คือติดต่อได้ที่บ้านนี้อย่างเขาอยู่นี่ครับ
บ้านหนองคูบอนครับตำบลโคกราม อำเภอจตุจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
นี่นะครับมาเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณน้องครับที่พาพี่มาเบิ่งห่านในหลายนี่นะครับผมสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ